ลูอิส สตอรี่จ้ะ สวยมาก สวยมากพี่น้อง กำลังขึ้นนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ โอ้ย ขึ้นลูกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ผ้าปิดปากจ้ะ อ๋อ งาม Morning จ้า ระหว่างทางไปทำงานจ้ะพี่น้องจ้า ดูต้นดอกไม้ริมทาง กำลังเต็มต้นเลยดอกไม้ ก็สวยงามเป็นธรรมชาติจ้า มีรถวิ่งมาแล้วนะจ๊ะ ดอกไม้ดอกอะไรกำลังสวยจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังสวยงาม ขาวโพก ขาวโพก ไม่ได้หรอก เห็นสวยเราก็ต้องจอดถ่าย <laughs> เห็นอะไรก็ถ่ายจ้ะ เห็นอะไรก็ถ่าย เห็นอะไรก็ถ่าย นี่รั้วบ้านเขาก็สวยสวยกำลังขาวโพกเลย ขาวโพกเลยขาวโพกเลย โอ้ยหมุนเร็วเกินไป ดอกไม้สวยจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย งามค่ะ อืม เป็นพวงเป็นพวงเลย ช่วงนี้ดอกไม้นี่กำลังเยอะจ้ะพี่น้องมีหลากหลายสีนะ มีหลากหลายสี แต่นี่มันอยู่ใกล้ทางที่เราจะไปทำงาน <laughs> จอดถอยสักหน่อย สวยมาก อ๋อนิ่งจ้ะ งาม อันที่ตุ้มได้อันที่บานไม่หมดก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ยังบานไม่หมด งามเนาะ สีชมพู สวยจ้ะสวย บรรยากาศเสียงนกร้องก้อยก็ได้ก็ได้ก็ได้ <laughs> ฟังเสียงนกรู้เรื่องไหม โอ้ยงามเนาะ เดินวน กำลัง กำลังไอ้นั่น กำลังบานไม่หมดเลยพี่น้องเห็นไหม ยังบานไม่หมด งามหลาย งามหลาย สวย สวยสะดุดใจ ลมแรงจ้ะพี่น้องลมแรง ห้ามถ่ายห้ามถ่าย ดอกไม้สวยดอกไม้